สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไอรีณในช่วง Happy Book ช่วงเวลาที่จะมาแนะนำหนังสือดีๆ ที่อ่านและ happy มีความสุขค่ะ น้องๆ หลายๆ คนอาจจะรู้จักปลาแซลมอนว่าเป็นปลาที่มีรสชาติดี และเป็นอาหารจานเด่นของประเทศญี่ปุ่น แต่ว่าปลาแซลมอนไม่ได้มีแต่เพียงรสชาติที่อร่อยเพียงอย่างเดียวนะคะ วันนี้พี่ไอรีณจะพาน้องๆ มารู้จักปลาแซลมอนในอีกมุมมองหนึ่งกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือแซลมอนสอนคน อันโดฮายอนเขียน ชุตินันท์เอกอุกิจกุล แปล สำนักพิมพ์ Inspire ปลาแซลมอนเป็นปลาที่วางไข่ในน้ำจืด เมื่อลูกปลาฟักออกมาจากไข่ก็จะออกไปเติบโตในทะเลค่ะ นักชีววิทยาต่างก็ประหลาดใจในสัญชาตญาณของปลาแซลมอน ที่สามารถจดจำเส้นทางในระยะไกล และยังสามารถกลับมาที่แหล่งกำเนิดของตนเองได้อย่างถูกต้อง ปลาแซลมอนได้เดินทางท่องเที่ยวยาวไกลบนท้องทะเลที่แสนกว้างใหญ่ บ้างก็อยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก จนเมื่อปลาแซลมอนโตเต็มที่ก็จะเดินทางกลับมาฟักไข่ในแหล่งต้นน้ำเดิมที่ถือกำเนิดขึ้นมา บางครั้งการเดินทางอันยาวไกลต้องว่ายทวนกระแสน้ำอันเชี่ยวกราด ดังนั้นภาพการกระโดดขึ้นสู่อากาศเพื่อปีนไปตามขั้นน้ำตกจึงเป็นภาพความประทับใจที่ทำให้นักท่องเที่ยวอยากจะมาชม มีปลาแซลมอนจำนวนไม่น้อยที่เป็นเหยื่อของนก หมี หรือสัตว์อื่นๆ ทำให้จำนวนปลาที่เหลือรอดกลับมาวางไข่เหลือเพียงจำนวนไม่มากนัก หนังสือเล่มนี้จะพาน้องๆเรียนรู้ ต่อสู้ และเข้าใจกับปลาแซลมอน พร้อมทั้งกลิ่นอายของทะเล ด้วยภาษาของปลาแซลมอนสีเงิน ซึ่งค้นหาคุณค่าของการดำเนินชีวิตอยู่ ปลาแซลมอนสีเงินต้องผ่านทั้งทุกข์ สุข ความเจ็บปวด ความห่วงใย ความยินดี และความรัก ทำให้ปลาแซลมอนสีเงินมีพลัง สามารถก้าวข้ามผ่านช่วงชีวิตที่สับสนไปได้ นอกจากนี้ด้วยภาษาเขียนที่ง่าย และมุมมองแง่คิดที่ดีๆ ทำให้หนังสือแซลมอนสอนคนมีการพิมพ์ซ้ำถึง หนึ่งร้อย ครั้ง และยังมียอดขายกว่า หนึ่งล้านเล่มทั่วเอเชีย อาทิเช่น สรรพสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่สำคัญ ฉะนั้นจึงไม่มีสิ่งของใดแม้เพียงชิ้นเดียวที่ควรถูกทิ้งขว้างเลย หรือการใส่ใจรูปร่างที่ผิดปกติของพวกพ้องมากไปนั้น เป็นการทำให้ผู้อื่นอับอาย และเป็นมารยาทที่ไม่ดี คล้ายๆกับการดูถูกด้วย น้องๆลองหามาอ่านกันนะคะ กับหนังสือปลาแซลมอนสอนคน และวิถีอันมหัศจรรย์ของปลาแซลมอน จะทำให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติ และย้อนกลับมามองลึกลงไปในจิตวิญญาณของเราเอง สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ คำถามคือ หนังสือปลาแซลมอนสอนคน เป็นเรื่องราวของปลาแซลมอนพันธุ์อะไรคะ ทราบคำตอบแล้วก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สำหรับ ห้า สายแรกที่ตอบถูก ก็รับของรางวัลจากซุปเปอร์คิดไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของพี่ไอรีณก็หมดลงแล้ว พี่ไอรีณต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย